เวลาเคยรักใคร เทใจไปทั้งใจ
เข้าเรื่องเลยดีกว่า เธอนัดฉันมาทำไม
รักที่อ่อน
คือว่า เมย์อะคุยกับพี่ในฐานะลูกผู้หญิงด้วยกันนะคะ ดังนั้นเมย์อยากให้พี่พูดแต่ความจริงได้ไหมคะ
ฉันน่ะพูดความจริงมาโดยตลอด ว่าแต่ว่าเธอจะรับความจริงได้หรือเปล่า
ค่ะ เมย์อยากรู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างพี่กับพี่วีอะค่ะความจริงมันเป็นยังไงอะคะ
ฉันกับวีเนี่ยคบกันมาสักพัก แล้วก็แต่งงานกันผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็เห็นดีเห็นงาม ติดอยู่ที่วีเนี่ยเขาเป็นคนเจ้าชู้ทำยังไงก็ไม่เลิกหลังแต่งงานแล้วก็ยังเป็นเหมือนเดิม
แยมพอแล้วแยม จะยืนทำไมแล้วไป แยมแยมแยมพี่ขอโทษนะแยมนะพอแยมแยมแยม
วีทำอย่างนี้ทำไมอะฮะวีเอาผู้หญิงคนอื่นมานอนในห้องของเราแบบเนี้ย วีทำอย่างนี้มันจะหยามกันเกินไปแล้วนะ
แยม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 พี่ขอโทษนะแยมนะแยมแยมฟังก่อนสิแยม จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะแยมนะแยม แยมอย่าไปนะแยมแยม เอางี้นะ ถ้าว่าแยมไม่อยากนอนที่นี่เนี่ยเดี๋ยวผมซื้อบ้านให้แยมใหม่ แล้วเราย้ายมาอยู่ด้วยกันนะ มาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมนะแยมนะ แยม จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ผมสัญญา
หลังจากนั้นฉันก็ยืดคำขาดกับวีว่าห้ามมีผู้หญิงเป็นตัวเป็นตนเพราะว่ายังไงฉันก็รู้ว่า ฉันเปลี่ยนนิสัยวีเขาไม่ได้
คอนโดที่พี่แยมพูดถึงก็คือที่ที่เมย์อยู่ตอนนี้เหรอคะ
แล้วบ้านที่ฉันพูดถึง ก็คือหลังที่เธอไปยืนกอดกับวีมาละ
วันนั้นพี่แยมเห็น
ใช่ ฉันก็เลยต้องสั่งสอนเธอ ว่าอย่ามาล้ำเส้นฉัน เอาเหอะ ฟังเรื่องฉันมาเยอะละ ไหนเธอลองเล่าซิว่าเรื่องเธอกับวีเนี่ยมันเป็นยังไง
เมย์ ที่พี่ต้องแต่งงานกับแยมเนี่ย เป็นเพราะว่าพี่โดนผู้ใหญ่บังคับ เมย์เข้าใจพี่นะ
แล้วทำไมพี่วีถึงไม่อยากกับพี่แยมสักทีล่ะคะ
เมย์ยังเด็ก เมย์ไม่เข้าใจโลกของผู้ใหญ่หรอก ไหนจะพ่อแม่พี่ พ่อแม่แยมไหนจะหน้าที่การงานอีกอะ ที่พี่ต้องแต่งงานเนี่ยเพราะว่าพี่ไม่อยากให้คนอื่นเขาเสียใจอะ เข้าใจพี่นะ
ค่ะ
พี่สัญญานะ พี่เลิกกับแยมเมื่อไหร่พี่จะมาแต่งงานกับเมย์ทันทีเลย
ค่ะพี่วี นั่นก็คือคำสัญญาที่พี่วีให้กับเมย์ไว้ตั้งแต่เราเริ่มคบกันนะคะ
คำโกหกของผู้ชายเห็นแก่ตัว
เมย์ขอโทษนะคะพี่แยม เมย์ขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมานะคะ
เธอจะมาขอโทษฉันทำไม ในเมื่อเธอก็ไม่ได้คิดจะเลิกกับเขาอยู่แล้วนี่ ทำไม หรือว่าเปลี่ยนใจ
เมย์ยอมรับนะคะ ว่าตั้งแต่ที่เมย์คบกับพี่วีอะชีวิตเมย์มีความสุขมาก เมย์สบายขึ้น แต่มันไม่มีวันไหนเลยอะ ที่เมย์ไม่ทรมานกับคำว่าเมียน้อยที่มันดังก้องอยู่ในหัวของเมย์ ที่เมย์ยังอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่าเมย์ยังเชื่อในคำสัญญาที่พี่เขาให้ไว้
เราสองคนนี่มันน่าสมเพชจริงๆเลยเนาะ โดนผู้ชายคนเดียวกันหลอกมาได้เป็นสิบสิบปี
พ่อนึกว่าพ่อจะตายก่อนที่จะได้กลับบ้านซะอีก
พ่ออย่าพูดอย่างนี้สิ
จริงด้วยค่ะนี่พ่อคะ ไหนๆพ่อก็กลับมาแล้วอะ เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะพ่อ
เดี๋ยวแม่ไปทำอะไรอร่อยๆให้พ่อทานเอง
จ้ะแม่ เมย์ พ่อขอบคุณเมย์มากนะลูกที่ลูกช่วยดูแลแม่ดูแลบ้านแทนพ่อ เหนื่อยไหมลูก
พ่อคะ เมย์ไม่เหนื่อยค่ะ เมย์เต็มใจ
พ่อขอคุยอะไรกับเมย์ด้วยหน่อยสิ เมย์อย่าโกรธพ่อนะ
ค่ะ
เมย์คบกับวี ตั้งแต่พ่อติดคุก จนตอนนี้พ่อออกจากคุกมาแล้ว เมย์ก็ยังอยู่ในสถานะเดิม เมย์จะต้องรอวีแบบนี้ไปอีกถึงเมื่อไหร่ล่ะลูก เมย์ ฟังพ่อนะ พ่อรู้เรื่องทั้งหมดแล้วนะลูก แต่ที่พ่อถามเนี่ย ไม่ได้ต้องการให้เมย์ไปเร่งรัดอีกฝ่ายหนึ่งนะ แต่พ่ออยากจะบอกกับเมย์ว่า เมย์เนี่ยยังเด็กอยู่ ถ้าเมย์เดินออกมาตอนนี้เนี่ย เมย์อาจจะได้เจอคนที่ดีกว่า คนที่เขาพร้อมที่จะดูแลเมย์ไปจนแก่จนเฒ่า และพ่อเองก็จะได้หมดห่วงว่ามีคนดูแลลูกสาวพ่อได้
พ่อ ขอบคุณนะคะพ่อ เมย์รักพ่อที่สุดในโลกเลยอะ ขอบคุณนะคะ
เมย์ไม่รับสายแค่เนี้ยทำท่าจะเป็นจะตายเลยนะวี
นี่แยมไปทำอะไรเมย์เขาเปล่าเนี่ย
แยมจะไปทำอะไรเขาได้คะวี แยมต่างหากที่ถูกเขาทำมาตลอด วี แยมก็เป็นคนมีความรู้สึกนะทำไมวีถึงชอบย่ำยีความรู้สึกของแยมตลอดเลย
ก็
นี่แยมก็ยอมหย่าให้แล้วนะ แต่วีก็ไม่รับข้อเสนอของแยม เพราะฉะนั้นเราสองคนก็ทนกันอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆแยมทนมาได้เป็น10 ปี ทนไปอีกสักหน่อย คงไม่เป็นไร
แยม เมย์ นี่เมย์เป็นไรอ่ะพี่โทรมาไม่รับสายเลยอ่ะ พี่เมย์จะไปไหนอ่ะ
พี่วีคะ เราเลิกกันเถอะค่ะ เมย์ทนอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้วอะ
ทำไมอะเมย์ แค่เรื่องที่พี่ไม่ได้เยี่ยมโรงพยาบาลแค่นี้เหรอ
มันไม่ใช่เรื่องแค่นี้นะคะพี่วี
เรื่องทะเบียนสมรสป่ะ ถ้าเมย์อยากจดนะพรุ่งนี้เราไปจดได้เลยนะ
นี่พี่วีอยากกับพี่แยมแล้วเหรอคะ
พี่มีเส้นสายที่เขตเยอะแยะทำได้เลยไม่มีปัญหาเมย์
พี่วีคะ ต่อให้เมย์ไปจด มันก็คือการจดทะเบียนซ้อนหรือเปล่าคะ เมย์ว่า เราพอแค่นี้เถอะค่ะ เมย์ขอบคุณนะคะ สำหรับที่ผ่านมา ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่พี่เคยทำให้เมย์
เมย์ นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะเมย์ ทำไมเมย์ถึงตัดพี่ได้ง่ายขนาดนี้ เมย์ไม่ได้รักพี่แล้วเหรอ
รักสิคะ ทำไมเมย์จะไม่รักพี่อะ เมย์รักพี่มากพี่ต่างหากที่ไม่รักเมย์
พี่น่ะเหรอไม่รักเมย์ ช่วงเวลาที่ผ่านมาทั้งหมด มันไม่มีความหมายเลยเหรอเมย์ ฮะ
เมย์หรือเปล่าคะ ที่ต้องพูดคำนั้น
เวลาเคยรักใคร
พี่วีไม่ได้รักเมย์เลย
เทใจไปทั้งใจ
ทุกอย่างที่ผ่านมา
รักที่อ่อนโยน
มันก็แค่ความเห็นแก่ตัว
กลับเป็นของ
ปล่อยเมย์ไปเถอะนะคะพี่วี
ที่ทิ้งแทนใจเธอที่แสนดี อ้อมกอดที่แสนอุ่นจูบที่ต้องแบ่งใช้ นี่นะหรือคือสิ่งที่ได้มาพอที่เธอนะต้องเปลืองน้ำตาไปเพื่ออะไร
พี่ขอโทษนะ
พอที่ได้ไหมแค่ดึงตัวเองให้กลับมาบอกเลยว่าฉันไม่ทนให้ค้างให้คาฉันก็มีศักดิ์ศรี ทิ้งมันไปสุดท้ายก็แค่
สุดท้าย
หนึ่ง
เมย์ก็ได้เรียนรู้ว่าเมย์หลอกตัวเองมาตลอด
ไม่เคยจะ
ถ้าผู้ชายคนหนึ่งที่แต่งงานแล้ว
ลวง
บอกว่ารักเรา บอกว่าเขาทนอยู่กับเมีย อยู่เพราะความจำเป็น
ต้องผิดหวังเพราะรัก
นี่ แยม
ไว้ไม่โทษใคร
ภรรยาพี่
แล้วเขาให้สัญญาว่าจะหย่าเพื่อมาอยู่กับเรา ให้รู้ไว้เลยว่า มันไม่จริง
ก็คือการเป็นเมียน้อยเนี่ยถามว่าเต็มใจที่จะเป็นไหมไม่ได้บอกว่าจะต้องเต็มใจทุกคนนะคิดอยากจะเป็นที่หนึ่งกันหมด ไม่มีใครอยากเป็นที่สองหรอกค่ะเมย์ก็ไม่ได้คิดอยากจะเข้าไปแทรกแซงตอนนี้หรอ ขอโสดก่อนเลยดีกว่าเราอยากได้ความรักที่เป็นความรักจริงๆช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แล้วก็คิดว่าเราดีสำหรับเขาจริงๆ
บอกเลยว่าฉันไม่ทนให้ค้างให้คาฉันก็มีศักดิ์ศรี
เท่านั้น อยากให้มีแค่เราสองคน
ทิ้งมันไปสุดท้ายก็แค่หนึ่งความผิดพลั้งไม่เคยจะให้ราคากับรักลวงหลอกของคนที่หักหลัง ต้องผิดหวังเพราะรักมันห่วยไม่โทษใคร
แม่ แล้วถ้าเกิดเจี๊ยบท้องขึ้นมา แม่จะทำยังไง
ตัดแม่ตัดลูกไงตายก็ไม่ต้องมาหอบหนีกัน
แล้วมึงรู้ได้ไงว่าลูกกู
เจี๊ยบมีเดย์คนเดียวนะ
งั้นก็ไปเอาออกเถอะ
นี่มันลูกของเรานะเดย์
จุ๊
เดย์ เดย์อย่าทิ้งเจี๊ยบไปได้ไหม
ไม่ต้องตามมา
ผู้ชายคนนี้แม่งทำกูท้อง แล้วก็ไม่รับผิดชอบ เรียกกูมาเจอวันนี้ก็จะมาบอกไอ้กูไปเป็นเมียน้อยมัน ร้องอะไรกันนักหนา หยุดร้องสักทีได้ไหมกูบอกให้มึงหยุดร้องไง